Audio Jungle. Audio Jungle.
มิตซูบิชิ อีเล็คทริค เปิดเกมรุกตลาดแอร์ครบทุกเซกเมนต์ ส่งรุ่นใหม่ KA Series ไฟท์ติ้งโมเดล สู้ตลาดแมส ในราคาจับต้องได้พร้อมโซลูชั่นครบวงจร เจาะกลุ่ม บี ทู บี ตั้งเป้ายอดขายปี สองพันยี่สิบหก โตกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปีนี้ยังคงใช้นนทนนท์ในฐานะพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ เพื่อส่งต่อคุณค่าของแบรนด์ ภายใต้แนวคิด ทุกเรื่องที่ทำคำนึงถึงคุณ เพื่อบอกเรื่องราวผ่านโฆษณาออนไลน์ซีรีส์ใหม่ รวม สาม เรื่อง ให้เห็นทุกฟังก์ชันของเครื่องปรับอากาศ มิตซูบิชิ อีเล็คทริค มิสเตอร์ สลิม ครับ
ตัวผมอะรู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเรา แล้วในขณะเดียวกันผมในฐานะ ที่ไม่ได้มองในมุมของพรีเซนเตอร์และผมเป็นลูกค้าคนหนึ่ง ผมเป็นส่วนหนึ่งกับ Mitsubishi Electric จริง ๆ แล้วก็เป็นมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเอ่อสำหรับผมการได้เข้ามาร่วมทำงานกับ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 ส่วนหนึ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้วอ่ะมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีมากแหละครับ สิ่งที่เป็นข้อดีมากๆ แล้วก็แทบจะเป็นปัญหาเลยก็คือความถึกทนที่ แต่ละคนงงว่าใช้ไปสักพักแล้วทำไงดีของหนูมันไม่พังมันไม่ต้องอะไรอ่ะมันมันคือปกติหรือเปล่าหรือมันพังไปแล้ว แต่จริงๆคือมันทนมากๆ มันทนมากๆอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆก็เหมือนตัวผมแหละครับตัวผมก็เดินทางมาใน industrial นี้มาอย่างยาวนาน
Audio Jungle. Audio Jungle.